ผมก็บอกเขาว่าไม่ต้องกังวลนะ เรื่องโลกภายในเนี่ยที่ผมสอนเนี่ยกฎแรงดึงดูด จิตสำนึกจิตใต้สำนึก มันไม่ล้าหลังนะ คุณใช้ได้ตลอดชีวิต มันไม่เหมือนกับคุณไปเรียนเขียนโปรแกรมนะ ผมเคยเรียนซื้อคอร์สออนไลน์นะ เรียน Python เขียนเว็บเขียน พี เอช พี นะ เดี๋ยวแล้วสุดท้ายมันไม่ใช้ละ ไม่ใช้แล้ว เมื่อก่อนใครเรียนเขียนเว็บเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ละ Facebook แซงเว็บไซต์ละนะ มาเขียนบล็อกใน Facebook ดีกว่าไหม ใช่ไหม อันนั้นมันล้าหลังแล้ว แต่เรื่องโลกภายในไม่มีล้าหลังใช้ได้ตลอด เขาบอกใช่ค่ะ บอกอาจารย์เตตรงๆได้ไหมคะ ผมบอกได้ครับ เขาบอกว่าเงินในบัญชีตอนนี้ยังมีไม่พอค่าเรียนเลยค่ะ แต่อยากเรียนมาก เดี๋ยวกำลังคิดหาวิธีอยู่ค่ะ คุณดูคนนี้ไว้นะ เงินในตอนเรียนของเขายังไม่มีนะครับ เงินในตอนเรียนของเขายังไม่มี ต่อมานะ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ผมได้แต่บอกว่า เอ่อ ไม่ต้องคิดมากครับนะ ไม่ต้องคิดมาก ผมจะให้วิธีง่ายๆ แต่ทำยากไปนะ ถ้าเงินเราไม่พอ อ่า ผมบอกนะ ผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะ ถ้าเงินคุณไม่พอ นั่นแสดงว่าเราไม่มีความสุข มีความกังวลเยอะ กลัวสถานการณ์ต่างๆ จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ ณ ตอนนี้ ถ้าวันนี้เงินคุณไม่พอ แสดงว่าคุณไม่มีความสุข มีความกังวลเยอะนะ และกลัวสถานการณ์ที่มันจะเข้ามาต่างๆ นานาเต็มไปหมดเลย คุณกลัวไปหมดนะ เดี๋ยวผมขยับก่อน โอเค เห็นหน้าชัดไหม โอเค แล้วผมก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาสำคัญสำหรับทุกคนครับ ที่ไม่ได้เข้าไปจัดการเรื่องจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ถามว่าทำไมผมรู้ ผมเคยเป็นคุณ ผมไม่ได้เกิดมาเนี่ย ครอบครัวมีไม้แบบได้เปรียบอะไรเลยนะ นะ ผมก็ลำบากมานะครับ อ่า แล้วผมก็บอกว่ายินดีด้วยครับ ที่คุณยังรู้ตัวเองและพยายามหาทางออกที่ถูกต้อง ผมไม่รู้ว่าคุณจะทำได้ไหม แต่ลองทำแบบที่ง่ายที่สุดก่อนแล้วกันครับ อ่า ผมบอกเขานะ ให้ทำแบบที่ง่ายที่สุดก่อน หนึ่ง หนึ่งเลย ห้ามจับมือถือหรือดูทีวี อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะ <laughs> ห้ามจับมือถือหรือดูทีวีนะ หลังอาบน้ำตอนกลางคืน อ่า ใครที่นอนไม่หลับเอาตรงนี้ไปใช้ได้นะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามจับมือถือหรือดูทีวีหลังอาบน้ำตอนกลางคืน พออาบน้ำเสร็จนะ หรือกืน หรือ หรือกลืนอะไรล่ะ หรือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงห้ามจับมือถือ ไปหาทำอย่างอื่นแทนนะครับ อย่าเล่นโทรศัพท์หลังอาบน้ำหรือ ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง ข้อสอง ตื่นมาหนึ่งชั่วโมงแรก เหมือนเดิม ห้ามจับโทรศัพท์หรือดูทีวี เหมือนเดิม เหมือนเดิม นะ สาม หลังเลิกงานให้ออกไปเดินรอบๆบ้าน หรือสวนสาธารณะ ยี่สิบ นาที หรือหนึ่งชั่วโมง เดินเล่นเฉยๆนะ ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปสวดมนต์คาถาอะไรเลยนะ อ่า เดินเล่นเฉยๆนะ มองนกมองไม้นะ อ่า ถ้ามีแฟนหรือครอบครัว ผมบอกแบบนี้เลย ลองพาไปเดินด้วย อ่า ผมบอกเขาแบบนี้นะครับ ข้อสี่ ข้อสี่ ผมไม่รู้ว่าคุณจะทำข้อหนึ่งถึงสามได้ไหม แต่วิธีที่ผมเคยใช้ แต่วิธีที่ผมให้เนี่ย ผมเคยใช้เป็นอุบาย เป็นอุบาย ในการรักษาคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ที่กินยาตัวแรงที่สุด ให้หายขาดได้มาแล้ว เป็นวิธีเบสิกมากๆ แต่คนมักมองข้ามและไม่ทำ ผมบอกเลยนะ สิ่งที่ผมให้ไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้เนี่ย เนี่ย ไอการที่ผมมาบอกแบบนี้ กับก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าใครอยากนอนหลับให้เอากระดาษขึ้นมา เขียนไว้เลยว่าเตรียมตัวนอน แล้ววางไว้หัวเตียง วางไว้ใต้หมอน ตื่นขึ้นมาพกใส่กระเป๋าเสื้อ ระหว่างกินข้าวหยิบมาดู รถติดหยิบมาดู กลับมาบ้านติดมาดู ทำงานหยิบมาดู ตลอดทั้งวันหยิบมาดูเนี่ย มันง่ายๆ แต่คุณรู้ไหมว่าอุบายทุกอย่างที่ผมให้มาเนี่ย มันคือสิ่งที่ผมเคยรักษาคนที่เป็นโรคซึมเศร้าที่กินยาตัวแรงมาแล้ว แล้วมันเบสิกแล้วหายขาดครับ ไม่ต้องใช้ และข้อห้า รู้ไว้เลยครับว่าการที่มีเรื่องติดอยู่ในหัว อ่า ทุกคนเลยนะ ทุกคนเลยนะครับ การที่มีเรื่องติดอยู่ในหัว แล้วนอนจนตื่นเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ได้อยู่ในกฎแรงดึงดูดทันที ตรงกันข้าม เราจะค่อยๆถอยหลังลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทุกวัน วันละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเคยบอกคนที่มาฟังไลฟ์สดเนี่ย ว่าสัญญาได้ไหม ว่าดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม คนที่เป็นพรรคพวกผม คนที่มาดูไลฟ์สดผมเนี่ย ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ปีหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณนอนไม่หลับนะ มันจะตรงกันข้ามเลยนะ มันทำให้คุณถอยหลัง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถอยหลังลงเรื่อยๆนะครับ และส่วน และส่วนใหญ่คนทั่วไปมีปัญหานี้นะครับ และแก้ด้วยการดูทีวีนะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูข้อสาม ข้อสามนี่ อ่ะ ผมบอกส่วนใหญ่คนทั่วไปมีปัญหานี้ และแก้ด้วยวิธีการดูทีวี ดูหนัง ช้อปปิ้ง เล่นมือถือ ถูถูไปจนง่วงนะ ไปจนง่วงสุดท้ายตีสามตีสี่ได้นอนนะ สื่อต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ผมจะบอกตรงนี้นะ สื่อต่างๆเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย เขาเกิดมาเพื่อให้คุณลืม ลืมปัญหาลืมเรื่องเครียดถูกต้องครับ นะ แต่ลืมแค่ตอนดูนะ หลังจากนั้น คุณจะติดอยู่กับความคิดตลอดชีวิต เพราะคุณเลือกที่จะใช้ทางลัด อะไรที่เป็นทางลัด คุณเตรียมตัวเลย อะไรที่เป็นสัจธรรมที่ผมสอนเนี่ย นี่คือการ ฝังรากแก้วเข้าไป แล้วคุณก็เจริญงอกงามที่ผมบอก แต่อะไรที่เป็นทางลัดด้วยการดูทีวีไถ ดูคลิปสั้นใน TikTok อ่ะสมมุตินะผมขออภัยนะครับ ถูกครับเขาทำให้เรามีความสุข แต่มันเฉพาะตอนดูหลังจากที่คุณหยุดดูเมื่อไหร่ สิ่งที่เป็นปัญหาจะติดอยู่ในหัวคุณไปตลอดชีวิต อย่าพูดเรื่องเงินไม่พอ อย่าคิดถึงหนี้ อย่าทำอะไรเกี่ยวกับเงิน นะครับแค่เราหลงทางแค่นั้นเองอะไรก็ตามเราคิดแต่เรื่องเงินคิดแต่นู่นนี่นั่นเราหลงทาง เขาก็บอกว่า ขอบคุณอาจารย์ เตค่ะนะเขาก็ผมปิดชื่อเขานะ เขาบอกขอเลขบัญชีหน่อยค่ะพอดีเรียกเตเฉยๆได้ไหมอยากสนิทด้วยผมบอกได้นะครับ เขาบอกเขาไปหาเงินมาได้ครบแล้วนะอ่า เออ เขาบอกเขาไปหาเงินมาได้ครบแล้วนะขอเลขบัญชีหน่อยอันนี้พูดตามตรงนะ เวลาผมช่วยเขาเนี่ย เวลาผมตอบคำถามใคร ผมไม่ได้อยากให้เขามาเรียนกับผมนะ เพราะผมรู้ว่า สุดท้ายแล้วเขาหนีไม่พ้นหรอก เหตุการณ์สถานการณ์เรื่องแย่ๆมันจะเข้ามาหาเขา เพื่อทดสอบเขาจนกว่าอะไรรู้ไหม จนกว่าวันที่เขาบอก กูไม่ไหวแล้วเว้ยขออภัยที่พูดคำหยาบ กูต้องจัดการละก็ตัดสินใจเรียนผมบอกแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆเรื่องแย่ๆต่างๆมันมาเพื่อให้คุณ เจริญขึ้นแต่ถ้าคุณยอมจมอยู่งั้นก็จมอยู่งั้นไงจนกว่าวันที่คุณจะตัดสินใจว่า กูไม่ไหวแล้วจะเจริญแล้ว นั่นแหละผมรู้ว่าทุกอย่างจะจัดสรรเองผมก็ช่วยไปโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเขาบอกขอเลขบัญชีค่ะไปหามาจนได้ นะอ่าผมก็บอกเรียกเตก็ได้ครับถ้าคิดว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะเพราะว่ารุ่นเดียวกันกับผม เขาก็บอกว่า แล้วเขาก็แล้วเขาหลังหลังจากนั้นก็เรียนนะเรียนไปเรื่อยๆนะ แล้วพอหลังจากห้าวันนะเขาทักมาหายไปเลยนะทักมานะทักมาบอกว่าเตคะมีเรื่องมาอัปเดตค่ะอ่าผมก็อ้าวว้าวครับรอฟังเลยเพราะนักเรียนทุกคนที่เรียนกับผมเนี่ยผมจะทักถามบ้างว่าเป็นยังไง หรือตัวเขาจะอัปเดตสถานการณ์นะผมจะ record เอาไว้นะทั้งชื่ออายุแล้วก็อีเมลผมจะเก็บข้อมูลเอาไว้นะเขามาอัปเดตให้เขาบอกว่า เพิ่งแต่ว่าเพิ่งเรียนไปได้แค่ห้าวันเองนะคะอ่า คือตัวเขาเนี่ยผมปิดชื่อเขาไว้นะชวนแฟนเรียนด้วย นะข้อดี ข้อดีของการมีแฟนแล้วชวนคนในครอบครัวเรียนด้วยนะครับ มันจะคูณสองเลย เขาเรียกว่าจิตรวม ในคอร์สผมได้บอกแล้วว่าถ้าคุณจิตรวมเมื่อไหร่นะ โอ้โหทวีคูณ แล้วเขาชวนแฟนเรียนด้วยผมแบบ ผมรู้เลยว่ามันต้องเกิดเรื่องดีที่สุดนะเพราะว่าในนักเรียนที่เคยเรียนกับผมเนี่ยมีทั้งแม่เรียนกับลูกนะแม่ซื้อนะลูกก็เรียนด้วยใช้อีเมลลูกอะเรียนด้วยกันนะอันนี้ ชวนแฟนเรียนด้วยนะเขาบอก